สุดยื้อประกาศเซ้งร้าน เยียวยาผู้บาดเจ็บ จากกรณีโศกนาฏกรรมสะเทือนขวัญไฟไหม้ผับ สถานบันเทิงเปิดใหม่อยู่ที่สัตหีบ ชลบุรีกลางดึกวันที่ 5 สิงหา จนเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตกว่า 20 คนและบาดเจ็บอีกจำนวนมาก เกี่ยวกับเรื่องคดีคืบหน้าล่าสุด มีรายงานว่าเสี่ยบีได้ประกาศเซ้งร้าน หาเงินเยียวยาเหยื่อไฟไหม้ จากเพจเพจหนึ่งระบุว่าวันนี้ที่หน้าร้าน Mountain Bar and Bistro ริมถนนสุขุมวิทที่อยู่ห่างจากผับ Mountain B ที่ถูกไฟไหม้ไปประมาณ 30 เมตร โดยร้านที่ประกาศเซ้งเป็นอีกหนึ่งกิจการร้านอาหารที่เสี่ยบีหรือนายพงษ์ศิริ มีชื่อเป็นเจ้าของอยู่นั้นได้ติดป้ายประกาศ พร้อมให้เบอร์ติดต่อ ล่าสุดมีการเปิดเผยว่านางสาวสุวดีหรือเจ๊เปิ้ลผู้จัดการร้านยืนยันว่าทางร้านติดป้ายจริงเพราะหลังเกิดเหตุเสี่ยบีเจอวิกฤตหลายด้าน จากนั้นจึงได้เรียกพนักงานที่อยู่ในความดูแล 60 ชีวิต ประชุมหาทางออก จึงได้ข้อสรุปว่าร้านไปต่อไม่ไหวขอยุติการจ้างลง อีกทั้งยังต้องพยายามหาเงินช่วยเหลือครอบครัวผู้ประสบเหตุ เบื้องต้นได้มอบเงินจำนวน 50,000 บาทให้กับผู้ได้รับบาดเจ็บกว่า 40 ราย และผู้เสียชีวิตกว่า 40 รายแล้ว ซึ่งปัจจุบันยังมีผู้ป่วยวิกฤตใส่ท่อหายใจจำนวน 9 ราย และรักษาตัวนอนโรงพยาบาลอีก 12 ราย